สวัสดีทักทายจ้ามื้อนี้จะพาออกมาชมบรรยากาศพี่น้อง น้ำพุ ไปเบิ่งน้ำพุกันเลยค่ะทุกคน บรรยากาศสวยงามเลยค่ะ น้ำพุจ้าพี่น้อง ออกมาก็เจอน้ำพุพอดีเนาะค่ะ บรรยากาศยามแลงๆนะคะพี่น้อง เย็นเย็น ทุกคนสิตกพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ อ่า ว้าว มาเบิ่งน้ำพุกันค่ะทุกคน ช่วงแลงๆแล้วก็สิมีช่วงสองทุ่มเพิ่นก็จะเปิดน้ำพุเนาะค่ะทุกคน มาเบิ่งมาชมเด้อจ้า ตอนนี้ก็ช่วงเวลาหกโมงเนาะพี่น้อง ว้าว ว้าว สวยงามมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศเย็น ลมเย็นมากๆเลยจ้าเพิ่นจะเปลี่ยนแสงสีเนาะค่ะทุกคน หลายๆคนก็อยากมาถ่ายรูปในน้ำพุเนาะค่ะ บรรยากาศมันสวยเนาะค่ะเนาะ สวยงามเนาะ ออกมาได้จังหวะพอดีค่ะทุกคน มาออกมาเบิ่งน้ำพุกันเนาะค่ะเนาะ ได้จังหวะสวยงามพอดีเนาะค่ะเนาะ อ่า แหมหมดพอดีจ้ะทุกคน มาทันน้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ยังดีเนาะ ดีกว่าบ่ทันเนาะ มาช้าดีกว่าบ่มาเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ได้ออกมานานแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ภาษาก็บ่ได้ออกมาข้างนอกนานแล้วเนาะ ออกมาเจอน้ำพุมื้อนี้ก็บรรยากาศสวยงาม ลมเย็นมากๆเลยจ้า ริมแม่น้ำเจ้าพระยาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนบ่ตกเนาะค่ะ บรรยากาศดีดี มื้อแลงอาจจะตกเนาะค่ะ เบิ่งท้องฟ้ามืดครึ้มเลยจ้ะทุกคน ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ารับชมเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะค่ะ เพื่อนๆน้องๆนุ่งๆเนาะค่ะเนาะ อยากให้ชมบรรยากาศสวยงามที่ไอคอนสยาม คือเก่าจ้า บรรยากาศยามแลงเนาะ เพิ่นเปิดไฟแสงสีสวยงามเลยค่ะทุกคน